เดาเอาครับเดา มือครับผมเบิ่งเป็นเวิงเลย ฟาดพี่น้องได้มั้งครับผม เห็ดหน้าปีครับผม ก็คือเขา เหมือนกับเราซื้อเลขครับผมพี่น้องทุกผู้ท่านเบิ่งโอ้เขาครับผม แดงจึงคืง สุดยอดเลยครับ อันนี้เครื่องบินเพิ่นบินในแดงเนาะ คือสีบแมนเห็ดฝนเทียมหมดแล้วครับเนาะ น่าจะบ่ใช่ครับผม ตัวนี้ก็เบิ่งครับผม เขาเอาครับ โอ้ สมาซื้อเลขครับผมแต่ซื้อเลขสองตัวยังบ่ถึงเนาะพี่น้องเนาะหน้าปีนี่ก็เสี่ยงโชคครับผม เสี่ยงโชคโอ้ไฟแช็กจุดใหม่เลยครับ โอ้พี่น้องบ่ได้ลองเอาไฟแช็กจุดเบิ่งครับผม อ่า พญายเลี้ยงเพิ่นว่ามันสิอยู่ไกลต้นยูคาดูค่ามันดูดแล้วมันก็ตายครับผมแต่ว่าในใจผมว่าบ่แม่นครับ เพราะว่าทางกลางขนาดบ่ไกลยูคาก็ยัง ก็ยังตายนะครับเนาะพี่น้องนะบ่ว่า โอ้ รุนแรงครับผมปีนี้ โอ้โหเดี๋ยวไฟแช็กจุดบ้างครับ โอ้ จะเกิดอาเพศอย่างเนาะครับเนาะบ้านเฮาครับผม นี่แหละครับผมการชลประทานการ เฮ้ย ผม เบิ่งเลยพี่น้องนะ เหลืองจึงคืนครับผม โอ้ ไฟแช็กจุดใหม่ได้แล้วครับนี่ ครับฝนตกมาอย่างแนวครับผมพี่น้องตายถึงครับ คันสิไปอาศัยรัฐซอยอย่างเดียวนี่ครับคือสิบ่ได้ครับผม คือสิบ่มีเงินให้ ชาวนาหรอกครับผมแบบสิเป็นแบบสีไร้ครับผมนี่พี่น้อง นี่ เป็นแบบสีไร้แห้งครับผม โอ้ ตายบ่แม่นบ่แม่นเขาเป็นโรคนะครับผม เกิดจากอ่า นี่ครับ นี่ครับนี่มันพี่น้องเห็นบ่เนาะ เอ้ยมืดตึ๊บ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  เดาเอาครับเดา มือครับผมเบิ่งเป็นเวิงเลย โอ้ตาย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  นี่แหละครับผม น้ำห้วยกับว่านเต็มห้วยน้ำหน้าครับผมพี่น้องทุกท่านเห็นไหมครับผม เป็นเวิ้งเวิ้งเป็นยำๆครับ เป็นแดงๆไอ้บางที่เป็นเขียวๆนะครับผมบลอดครับ นี่จังหวะสินี่ เขียวๆนี่มัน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 กำลังโซนนะครับผม มันไม่แม่นว่าเขียวธรรมชาตินะพี่น้อง การเขียวธรรมชาติมันจะเป็นแบบนี้ครับนี่ ความเขียวแบบธรรมชาติครับผม นี่ ไอ้ตัวนี้อยู่ตำบลตะเคียนครับผมนี่เห็นมามาเบิ่งไกลครับผมมันเริ่มเหี่ยวครับผมเห็นบ่เขียวเข้มครับนี่ เวิ้งเขียวเข้มนี่เป็นไปสิหลายเจ้าครับผม ในพื้นที่ตำบลตะเคียนครับผมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับ กลัวสิว่า รัฐนี่คือสิ ไม่เยียว เยียวยาเยียวยานี่เยียวยานี่ไม่ ไม่ไอ้ทั่วหน้าครับผมเพราะว่า แม้แต่โควิดนี่คิดว่า เคลียร์เรียบร้อยยังเพราะว่าบางคนกับบ้านใดนะครับเนาะ แต่แม้แต่กระทั่งผมก็ยังบ่ได้เนาะครับ นี่ผมคิดว่าโอ้พี่น้อง หน้าปีนี่ชาวนา พากันอาศัยฟ้าอาศัยฝนครับผม แนมขึ้นไปกับเบิ่งท้องฟ้าครับผมแจ้งโคโลครับพี่น้องเอ้ย จักเสียเหตุจะไหนเนาะ จักเสียเหตุจะได้กิน เอาอีหยังมาใส่ ลำพังทุกมือนี่หาอยู่หากินก็ยากแห้งครับผมแห้งแรงแห้งว่าซ้ำเติมเลยครับผมซ้ำเติมนี่คนอีสานคือน้ำห้วยน้ำหยังกับบ่มีครับผม การชลประทานนี่ก็ อ่า บ่บ่ฮอด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับผมบอกโอ้สี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่ยากครับผม คันไอ พ่อหลวงบริสร้างไว้นี่ครับผมผมคิดว่าพ่อหลวงรอเก่าเฮา ตัวนี้ก็ลงเรือจากของเก่าครับผม ท่านแม่นสภาพแรงๆอย่างสิผมคิดว่านี่ มีฝนเทียมเกิดขึ้นมาแล้วครับนี่ แต่ทุกมือนี่ยากครับผม ฝนเทียม งบประมาณที่กล่าวลงมาใส่กับประชาชนบ่จัง รัฐบาลทุกมือเนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็บ่ได้พาดพิงถึงไปผมพูดถึงว่างบประมาณนี่อาจจะเอาไปช่วยเหลือความเดือดร้อนอย่างอื่นนะครับเนาะ เกษตรกรนี่ก็ อาศัยฟ้าอาศัยฝนเอาอาศัยว่า อ่าอาศัยว่าบอกง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะว่า มื้อนี้สิกินข้าวกับอิหยังหรือว่า เฮา ฝันว่าไอ้ ฝันว่า งัวหายควายหาย ก็ซื้อเลขเอาที่ละครับศูนย์ศูนย์ ก็คือเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแหละครับผมหน้าปีนี่ก็สามารถเฮาซื้อเลขซื้อหยังล่ะครับ อาศัยว่า สบจังหวะก็ฝนฝนดีน้ำดีก็ถือว่าโอเคเขาอุดมสมบูรณ์ครับอืม เอาไปพี่น้องเดี๋ยวยามมึงตัวถึงครับผม ผมหลังที่จูดไอ้ ตัวสร้างเขาเนาะครับเนาะเขาก็ทักทายกันกับบ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรครับผม อ่าย่างรอเบิ่งเขาครับผมเขาเบิ่งเขาเบิ่งน้ำเนาะ บางครั้งเราก็ เฮาสิมาโทษชาวนากับบ่ได้ครับผมเพราะว่า เพราะว่าหน้าปี มันมันเลือกเกิดบ่ได้ครับผมหน้าปีนี่ คือถึงจังหวะเดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดแถวภาคอีสานเฮา ถ้าปีใดฝนดีฝนดีเดือนเดือนห้า เขาก็ไถหุดไถหยังก็เริ่มเตรียมตัวไถหว่านเขากันครับผมเนาะตู่สั่นฮ้อนแห้งครับ มันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศฟ้าฝนครับผม นี่ครับผมแต่ว่าบ่เกินเดือนเดือนเจ็ดครับผมพากันหว่านเขากัน มันก็โทษบ่ได้เนาะ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่าง อ่า ผมคิดว่ามีกระทรวงเกษตรขึ้นมาเฮ็ดหยังบางเทื่อกระทรวงเกษตรอาจสิมาแนะนำ ว่าการหว่านนาปี มาส่งเสริมว่าทำข้าวพันธุ์นั้นพันธุ์นี้ทนแล้ง แม้แต่กระทั่ง กระทั่งข้าวหอมมะลิเฮานี่ก็บ่ได้จดลิขสิทธิ์บ่ได้จดหยังก็ อาจ อาจสิประเทศอื่นเขาอาจสิเอาไปจด เป็นลิขสิทธิ์ของเขาไปแล้วครับผมอาจสิเป็นของ ของเขมรนี่ก็เป็น ข้าวหอมมะลินิลครับผมของ ของอ่าประเทศเพื่อนบ้านเฮาครับผม บ้านเฮานี่การส่งเสริมจังกระทรวงเกษตร อ่าและสหกรณ์หมายถึงว่า บางเทื่อ สมาชิก กลุ่มสหกรณ์หรือว่าธกส การเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ งัวควายงามๆนี่ที่ชาวบ้านเพิ่นเลี้ยงกันนี่ หลายแต่ไปหาซื้อเอาเองแล้วก็ลงทุนเอาเองครับผม คันเขากลุ่มเขาหยังก็หลายแต่ คันมีโครงการเกี่ยวกับมาแจกงัวแจกควายนี่ก็บางคนก็ได้ควายหมัน อ่าควายเอามาเลี้ยงเป็นปีสองปีก็บ่ขึ้นครับผมควายเป็นขี้ตืองัวเป็นขี้ตือครับผม แล้วทุกมื้อนี้ชาวบ้านเขาก็พากันเลี้ยงเอาเอง หลายแต่เอามาถิ่มไว้ซื่อๆก็บ่มีการส่งเสริมว่า อ่าควายสายพันธุ์นี้งัวสายพันธุ์นี้เป็นที่ต้องการของตลาดบ่นะครับพี่น้องเนาะ ก็คือเราก็พูดถึงเขาคือกันแล้วว่าข้าวหอมมะลิ พัฒนาให้ทนโรคหอมมะลิ นี่ครับผมทนโรคทนแล้งแต่ก็บ่มีการอันนี้ขึ้นมามีแต่จัดตั้งกลุ่มขึ้นมาแล้วก็เอาเขาเข้าไปตรวจ ตรวจหา อ่าสารเคมีแล้วก็หรือว่า มันก็หลายอย่างครับพี่น้องมันคือบอกกันง่ายๆคือ การส่งเสริมบ้านเฮามันบ่ค่อยอันนี้ครับผม บอกกันง่ายๆครับผม อย่างชาวนานี่สิไปหาเงิน เกี่ยวกับ เขาตายหรือว่าเขาเป็นโรคนี่ มันก็ยากเนาะครับช่วงนี้ก็เริ่มลงทะเบียนกันแล้วครับผม ว่าแจกอย่างเดียวเงินบ่มีการนำเขามาคือว่าบ่หาเขานี่ ผมคิดว่า มันยากนะครับผม มันบ่แม่นว่าอีหยังที่ว่าเป็นที่แบบง่ายๆครับ มาถึงวันนี้ ข้าวก็ไฟไหม้แล้วพี่น้องเอ้ยวันข้าววันน้ำเนาะเนาะ เอาครับผมพร้อมปากหอมคอพี่น้องให้ได้ให้เบิ้ง ให้เบิ้งกันครับผมบรรยากาศ สภาพแรงๆครับผมสำหรับมาซ้ำเติมกัน กันใส่พี่น้องชาวไร่ชาวนาเนี่ยเอาเงินมาลงทุนเศรษฐกิจจังซี่นะครับผม บอกเลยว่า เออ เพิ่นจะเอาเงินมาแต่ใส่ ลำพังหาเงินหาทองนี่ก็ยากยากครับพี่น้องผมบอกเลยว่า เขามา สี่ปีห้าปีมานี่ครับผมผมว่าหากินยากหากินฝืดเครื่องให้ครับผม บ่เคยลำบากบ่เคยทุกข์ว่ากลับมาย้อนยุคแห้งปานนี้ครับผมพี่น้องจังไดก็สู้ๆกันนะครับเด้อ ของมะลิเฮาครับผม นาซิมีแล้วผมว่าเออเจาะบาดาล คือผู้ใดเก่ง สมัยทุกมือนี่คือผู้ใดเก่งผู้ใดเข้าหาถึงเรียกแข่งเรียกขาใดนี่ ก็มีโครงการจัดตั้งกลุ่มขึ้นมาว่าเออกลุ่มนี้ เขียนโครงการดีได้โซลาร์เซลล์กับพลังงานน้ำไป โครงการสี่แสนห้าแสนก็ว่ากันไปครับผมนี่แหละครับผมนี่แหละ เขาเอื้อนมาจังซี่ครับผม ถ้าแม่นผมเป็นนายกนะ โครงการนี้ คืองบประมาณมันลงมาแล้วเนาะ ผมให้ไปเลยครับผม อาจจะให้ไปทุกหมู่บ้าน หรือว่าให้เป็นกลุ่มให้เป็น ไล่หัวไปเลยนี่ครับผมนี่ มันจังสี ระบบ การเกษตรเพราะว่า ชาวนาเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยเจริญครับผมบ่มีข้าวบ่มีน้ำก็อยู่ยากเนาะเนาะเกษตรกรเฮาก็ปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้ได้ค้าได้ขายคือทุเรียนคือลำไย ทุกผู้ทุกท่านแหละครับผม อาชีพทุกอาชีพนี่ลำบากหมดครับผมพี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับผมจะได้ก็สู้ๆกันนะครับเด้อพี่น้องมึงเขามาถึงวันนี้เขาก็ ตายแล้วครับผมแห้งแล้งตายแล้วครับผม ก็ได้ถ่ายทอดให้เห็นถึงบรรยากาศว่าครับพี่น้อง ครับผม โอเคครับผมบ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับผมขอสวัสดีครับ